พี่น้องมาเก็บผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งค่ะพี่น้องเต็มเลย ไปค่ะเก็บผักบุ้งกัน เอาไปผัดนะคะพี่น้อง โอ้ยกับบลงมาเนาะ เก็บผักบุ้งเมื่อกี้ก็ตำบักหุ่งค่ะมีแต่ยอดอวบๆเลยค่ะพี่น้อง หลายแห้ง แบบหลายเลยค่ะผักบุ้ง อันนี้พ่อแม่เอาไปให้กระต่ายนะคะไปให้คนกินด้วยค่ะ ไปผัดไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ก็ปลา ปลาผักบุ้งเลยค่ะพี่น้อง ของกินอาหารบ้านเฮามันหลายไม่ต้องไปหาซื้อเขาเลยค่ะ ยอดอวบๆเลยค่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้องเอาพ่อกินกับพ่อนะคะเนาะ เอาพ่อพี่น้อง เอาพ่อกินกับพ่อแล้วพ่อพี่น้อง ไปถึงห้าคนนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แล้วกันนะคะแม่สิคืนบ้านแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ